เรื่องวัตถุดิบของเรามาจากตลาดปลาแห่งใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นคือตลาดปลาโตโยสึนะครับผมคัดเลือกวัตถุดิบเหมือนกับร้านมิชลินที่ประเทศญี่ปุ่นส่งมาให้เราเลยครับผมตัววัตถุดิบของเรามีรสชาติความหวานและก็ไม่เหมือนร้านอื่นครับเมนูที่ recommend คือ Shichi Roll ครับเป็นเมนูที่ยอดนิยมไส้ที่ห่อด้วยแซลมอนซอสไข่ปลาเมนไทโกะมีความ creamy และ crunchy ของตัวแป้งอันนี้อร่อยแน่นอนครับเมนูที่สองก็จะเป็นทาเกะซาซิมิฮะเป็นปลาดิบรวมตรงนี้มาแล้วต้องได้ลองทานครับสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีตีเชฟได้เลยครับผม สวัสดีครับผมเชฟบอยนะครับผมจากร้านฮาชิสาขาชิดลมนะครับผมร้านนี้ฮะเปิดมาเป็นเวลาหกปีแล้วครับร้านอาหารของเราฮะจะเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแนวผสมผสานรูปแบบของญี่ปุ่นผสมคนไทยซึ่งจะทำให้ถูกปากคนเอเชียส่วนใหญ่ครับผมเสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่นคือความพิถีพิถันนะฮะและก็เรื่องรสชาติและวัตถุดิบที่มีความสดใหม่นะครับสโลแกนของทางร้านก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นชั้นนำแล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะครับผมซึ่งวัตถุดิบเนี่ยเราจะนำเข้าจากตลาดปลาญี่ปุ่นทุกๆวันแล้วก็เป็นเมนูชั้นนำของทั่วโลกนะครับผมกว่าสามร้อยกว่าเมนูครับ เรื่องวัตถุดิบของเราที่แตกต่างจากร้านอื่นนะครับเพราะว่าเรามาจากตลาดปลาแห่งใหม่และใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นคือตลาดปลาโตโยสึนะครับผมซึ่งตลาดปลาตรงนี้ฮะคัดเลือกวัตถุดิบเหมือนกับนำวัตถุดิบจากร้านมิชลินที่ประเทศญี่ปุ่นส่งมาให้เราเลยครับผมตัววัตถุดิบของเรามีรสชาติความหวานและก็อาหารที่ไม่เหมือนจากร้านอื่นโดยทั่วไปครับ เมนูที่ recommend แล้วเป็นชื่อของทางร้านเลยนะครับคือ Shichi Roll ครับผมในส่วนของ Shichi Roll ครับผมเป็นเมนูที่ยอดนิยมลูกค้าทานได้ทุกเพศทุกวัยไส้ที่เป็นห่อด้วยตัวที่เป็นแซลมอนซอสไข่ปลาเมนไทโกะมีความ creamy และ crunchy ของตัวแป้งแล้วก็ตัวซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับผมอันนี้อร่อยแน่นอนครับส่วนเมนูที่สองก็จะเป็นปลาดิบต่างๆเช่นทาเกะซาซิมิฮะวัตถุดิบที่รวมอยู่ในนั้นก็มีเป็นปลาดิบรวมที่นำเข้าจากตลาดญี่ปุ่นนะครับผมประกอบด้วยตัวที่เป็นยูโทโร่อากามิมีฮามาจินะครับแล้วก็มีเป็นปลาเนื้อขาวเป็นมาไดตามด้วยตัวที่เป็นแซลมอนแล้วก็จะเป็นตัวมาซาบะครับผมตรงนี้มาแล้วต้องได้ลองทานครับเมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นแซลมอนด้งนะครับผมที่มีตัวไข่ปลาแซลมอนที่เป็นพิเศษจากนอร์เวย์ตัวนี้จะอร่อยเป็น signature ของทางร้านที่ขายดีครับในเมนูถัดไปครับผมก็จะเป็นบูตะ charcoal นะครับเมนูนี้ขึ้นชื่อนะฮะเพราะว่าตัวหมูเนี่ยฮะเราจะนำมาย่างกับตัวที่เป็นถ่าน charcoal ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะให้มีความหอมละมุนนะฮะเวลาย่างออกมาแล้วฮะตัวถ่านที่เป็นถ่านบินโยตันฮะสามารถนำมาปรุงอาหารได้เลยฮะโดยการเรามาหน้ามาจีรวมกันแล้วก็สามารถทานได้เลยครับผมย่างมาตัวซอสที่มีความเผ็ดกำลังพอดีในสไตล์ของเอเชียครับผม ตอนนี้นะครับผมทางชิชิมีโปรโมชั่นร่วมกับ LINE MAN ก็จะเป็นตัว Shichi Roll บวกกับตัวที่เป็นคัตสึด้งนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นฮิชิวากาเมะเป็นยำสลายครับแถมฟรีครับเกี๊ยวซ่านะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายนะฮะใน LINE MAN นะครับ search คำว่าชิชิครับผมสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีตีเชฟได้เลยครับผม